สวัสดีครับมาอัปเดตนะครับรถกระบะเข้าใหม่ยังคันไหนยังไม่ติดจองนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ลูกค้ามาดูกันเยอะมากนะครับเอาไปใช้งานกันนะครับเพราะผมตอนนี้ขายนะครับเบอร์หนึ่งที่ขายที่สุดตอนนี้จะเป็นกระบะเกียร์ออโต้ของค่ายรีโวนะครับลองมาอีซูซุลองมาเบอร์3จะเป็นนิสสันนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแบรนด์รองก็จะมีพวกรุ่นอื่นนะครับแต่หลักๆนี้รีโวขายดีสุดนะครับ รีโวนะครับผมมีของเด็ดนะมีคันนึงไมล์60,000 4ประตูนะครับคันนี้ลูกค้าโทรมากันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็กำลังแบบนัดกันเข้ามาดูนะครับเรียกว่าใครนะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ แต่ซื้อสดก็บอกเลยว่าอาจจะได้ก่อนด้วยนะครับแต่ว่านะครับก็ตามคิวนะครับ ช่วงนี้นะครับที่เป็นตัวที่คนโทรมาเยอะจะเป็นตัวนี้นะครับเพราะคันนี้เพิ่งหลุดจองนะครับหลุดจองนะครับง่ายๆเลยตอบคำถามผิดแค่นั้นครับไม่ผ่านนะครับไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้ก็เคี่ยวนิดนึงก็เคี่ยวหน่อยนะครับก็ต้องเน้นย้ำมาตอบบอกลูกค้านะครับว่าตอบอย่างนี้นะพี่อย่างนี้อย่างนี้นะนั่นแหละครับก็มันเลยหลุดจองนะคันนี้นะครับ คันนี้เป็น Revo 2.4 นะครับ 2.4 ตัว E Plus Smart Cab นะ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับแม็กเดิมนะครับแม็กเดิมยางใหม่ๆนะครับยาง22เลยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีกล้องมีจอให้นะครับ แถมน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะครับคันนี้นะ หล่อๆสวยๆแบบนี้ให้ดูนะครับสีดำเนียนๆนะครับใช้ต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้ได้หมดเลยนะครับไปกันต่อนะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับคันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้แค่ติดจองนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าผ่านไม่ผ่านนะครับอันนี้เป็น D-Max นะครับ D-Max ตัว ZP นะครับตัวท็อปนะ ก็ตัวนี้ 679,000 นะครับ4ประตูเกียร์โต้4ประตูนะครับแม็กเป็นปัดเงาเทาดำนะครับ เกียร์โต้นะแล้วก็มีคันหนึ่งนี่ครับตัว Z นะครับตัวนี้ปี 20 นะ ปีเก่ากว่า1ปีนะครับ506,000 เอ้ย659,000นะครับ659,000นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้เหมือนกันตัวเครื่องไฮแลนเดอร์นะครับมีเทอร์โบให้1ใบ ยังโสดยังว่างนะครับผ่อนงวดละหมื่นนะครับให้ดูรอบๆเลยโคตรสวยนะครับ โคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเตี้ยนะครับกระบะตัวเตี้ยนะ ใครก็เอากระบะทำกินนะครับตัวเตี้ยก็มีให้นะครับนี่เลยตัวหน้า Entry Z Edition นะครับ 389,000 ผ่อนประมาณ 7,000 นะครับปี 21 ด้วยรถปีใหม่นะครับ ตัวนี้ผมมีเรียกประมาณ 4-5 คันเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับมีให้ประมาณ4-5 คันนะครับ มีราคาเบาๆนะครับ389นะครับแล้วก็มีเกียร์ออโต้คันหนึ่งที่เป็นตัวเตี้ยนะเกียร์ออโต้ก็มีนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับใครเห็นแล้วบอกเลยรีบนะครับรีบจัดรีบจองเลยนะครับตรงปกแน่นอนนะครับตรงปกแน่นอนนะครับ แล้วก็มีนี่ผมลืมบอกนะครับนิสสัน เกียร์ออโต้นะครับนิสสันนาวาร่า Black Edition เกียร์ออโต้สีขาวตัดดำนะครับมีขาวตัดดำแล้วก็มีแดงดำนะครับมีทั้งเกียร์ manual เกียร์ออโต้นะครับนี่โคตรสวยนะครับ4ประตูนะครับ500,000 กว่าบาทเกียร์ออโต้นะครับก็มีให้เช่นกันนะครับมีให้เช่นกันนะครับ ไปดูกันนะครับมีอีกนะครับมีอีกนะ มาดูกัน นี่ครับคันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับได้สีขาว Z Edition นะครับหน้า Entry นะครับ สวยๆไฟหน้า multi นะครับหรือว่าเรียกว่าหน้าหมูป่าหน้าปัจจุบันเลยนะครับโคตรสวยโคตรหล่อโคตรน่าใช้นะครับปีใหม่ใบน้อย ราคาเบาๆนะครับผ่อน 7,000 7,000 ต้นๆนะครับคันนี้นะ สวยๆเลยนะครับเป็น Smart Cab เกียร์ manual นะครับ แล้วก็มีเกียร์ออโต้1คันนะครับข้างในเป็นยังไงนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับสปาอยู่นะสปาอยู่นะครับ ใครชอบจัดได้เลยนะครับและดูนะครับไฮไลท์คันนี้นี่ครับ นี่เลยนะครับซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้บอกเลยว่ารีบเลยนะครับคันนี้นะครับราคานะครับ 549,000นะครับตัวเกียร์ออโต้ไมล์60,000นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับแต่ง roll bar นะครับ แต่งแม็กฟอร์จูเนอร์มาให้นะครับครบเลยนะครับโคตรสวยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยเป็นตัว e Plus นะครับจะได้ในเรื่องของพวกกล้องมานะครับกล้องหลังพร้อมจอนะครับเดี๋ยวผมแถมกล้องหน้าให้นะครับแถมกล้องหน้าให้นะใครชอบคันนี้จัดได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นแคลรี่บอยนะครับ4ประตูอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับนี่คันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น4ประตูสีบรอนซ์เงินนะครับมีกล้องหน้าให้พร้อมเหมือนกันนะครับค่าตัวอยู่ 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 กว่านะครับได้ปี 18ผมไม่ได้ change เป็นตัว e Plus นะครับ อันนี้อัปเดตให้ดูนะครับชอบคันไหนนะจัดได้เลยนะคันนี้ซื้อสดก็ไม่มี VAT นะครับมีแค่ค่าโอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมาไปดูกันต่อ มากันต่อนะครับตรงนี้เป็นพวก Fortuner นะครับ Fortuner นะครับมีตั้งแต่หน้าเก่าหน้าใหม่หน้าแชมป์มีหมดเลยนะครับราคา8 7 8 แสน9แสนมีหมดนะครับมีให้เลือกเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกระบะนะครับมาดูกระบะก่อนนะครับพาจิโร่นี่ก็มีนะครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่ง ราคาอยู่มัน820,000นะครับมาดูกันนะครับตัวท็อปนะครับตัวท็อปนะ599,000นะครับตัวท็อปนะครับยางมิชลินนะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมี แคลรี่บอย ประมาณ 20,000 ติดตั้งมาให้แล้วฟรีนะครับอันนี้มีให้ครบเลยนะครับระบบไฟทุกอย่างเป้ QC หมดดูให้หมดนะครับใครชอบคันไหนโทรหาเป้เลยนะครับสีขาวโคตรสวยนะครับคันนี้โคตรสวยเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับภาษีพรบต่อให้หมดไม่มีขาดนะครับ แล้วก็มีตัวปี 17 คันหนึ่ง4ประตูนะครับราคาไม่ถึง 500,000 นะ ราคาดีนะคันนี้ได้ตัว e พัทนะครับคันนี้บอกเลยราคาดีนะครับถ้าที่ผมขายกระบะมาผมบอกว่าคันไหนแบบมันน่าซื้อ ผมแนะนำเลยว่าเอาก่อนเลยนะครับอย่างคันนี้4ประตูนะครับเกียร์ออโต้ตัว e พัทนะครับ ยกสูงนะยกสูงเพียเนอร์นะครับ 499,000 นะครับปี 17 นะครับปี 17 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไมล์130,000ตัว e พัทด้วยนะครับ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับแล้วก็ได้ของแถมเพียบเลยคันนี้นะครับหรือจะชอบเป็นนิสสันนะครับก็มีนะครับนิสสันนาวาร่า 2.5 ตัว E Black Edition นะครับ คันนี้ราคานะครับมาฟังกัน 450,000 เอ้ย 439,000นะครับตัวนี้ผมให้ส่วนลดไปเลยเหลือ 439,000นะครับปี19ไมล์เท่าไหร่ไมล์ 56,000 โลนะครับสีเทาดำเลยหล่อสวยๆเลยนะครับ น่าใช้นะครับ อันนี้ก็ขายดีเป็นเบอร์ เรียกว่าตอนนี้มาขายดีมากเพราะมันเป็นตัวที่ออปชั่นได้มาเยอะแล้วก็ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับ 2.4G นะครับ 579,000 นะครับปี18นะครับตัวท็อปนะ ตัวท็อปนะครับรีโวนะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner นะครับ มากันต่อมีอีกไหมนี่ครับ D-Max ใครชอบ D-Max ก็มีนะครับช่วงล่างดีๆยึดถนนดีนะครับแต่งทรงลงแม็กเรียบร้อยนะครับคันนี้ 479,000 1.9 ตัว Z มีกล้องหลังให้นะครับ นี่ครับคันนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกให้พร้อมเลยโคตรสวยนะครับโคตรสวยเลยนะครับ เกียร์ manual นะอันนี้เกียร์ manual นะครับนี่ก็เกียร์ manual เหมือนกันนะครับ อันนี้ เป็นสีแดงไมล์ 90,000 โลนะครับไมล์ 90,000 โลนะครับ479 2.4 นะครับปี16ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ราคาดีนะและเป็นตัวเตี้ย นะครับขับง่ายขึ้นง่ายนะครับได้หน้า entry หน้าใหม่เลยปีใหม่ด้วยนะครับไฟหน้า multi สวยหล่อนะครับจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ทะเบียนก็1447นะครับแม็กอลลอยนะครับแม็กอลลอยนะครับ ติดฟิล์มอะไรให้ครบนะครับของแถมก็เพียบเลยนะครับด้านในมีจอให้คันนี้ไมล์แค่16,000 โลนะครับไมล์ 66,000 โลเข้าศูนย์ตลอดเกียร์ manual นะครับเบาะผ้าไม่อบซับความร้อนแบบนี้นะครับสภาพใหม่กริบ smart cab เปิดได้นะครับ smart cab เปิดได้เลยนะครับนี่ สวยๆคุ้มๆนะครับ สวยๆคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับชอบก็จัดได้เลยนะครับชอบก็จัดได้เลยนะครับสนใจโทรมานะครับ094 789 4848นะครับโทรวันนี้ผมมีโปรให้นะครับ แถมระบบสมาร์ทบริการฉุกเฉิน1ปีแถม ในเรื่องของ ตัว เรียกว่า น้ำมันเต็มถังไปด้วยนะครับ มาเต็มถังไปให้ด้วยนะครับนี่คันนี้ไปแล้วนะครับเตรียมปล่อยแล้วนะครับนี่เตรียมปล่อยแล้วนะครับกระบะเกียร์ manual แล้วก็มีนี่อีกครับนี่คันนี้ก็สวย น่าใช้มากเพิ่งเข้านะครับ Black Edition นะครับสีแดง นะครับสีประตูสีแดงนะครับอันนี้จะต้องเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่นะครับ สีแดงนะครับเกียร์ manual นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับเบาะหนังนะมีจอมีกล้องให้ครบแบบนี้เลยปลากระสุนยังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวรอล้างสปาแค่นั้นนะครับ นี่ครับแดงดำหล่อๆนะครับ กล้องหลังมีนะครับโคตรสวยนะครับ แรงม้าเยอะสุดนะครับแรงม้าเยอะสุดนะครับประหยัดน้ำมันด้วย ใครหาอยู่ก็รีบจัดรีบโทรหาเป้เลยแล้วคันนี้นะครับนี่ เกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะ เกียร์ manual นะครับ เพิ่งเข้ามา ราคาเท่าไหร่นะครับ ปี19 219,000 24 Smart Cab ปี19นะครับไมล์ 90,000 โลดีเซลนะครับ ให้ดูด้านข้างนะบอกเลยว่าสวยมากนะครับเป็นตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวยกสูงนะหายากมากๆนะครับ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ manual นะครับใครหาอยู่สีขาวนะครับเกียร์ออโต้มีเกียร์ manual มีนะครับจัดได้เลยนะครับ 419,000 นะครับตัวนี้ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีนิสสันนาวาร่าสมาร์ทแคปสีดำ1คันนะครับลูกค้าผมจองอยู่นะครับถ้าผ่านก็เรียบร้อยนะครับนี่สีดำหล่อๆนะครับ มีให้เช่นกันใครได้กระบะคันไหนนะครับติดต่อหาเป้ได้เลย แล้วสำหรับใครที่กำลังหากระบะพร้อมใช้นะครับติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับที่นี่นะครับเป็นคลังรถกระบะนะครับเกรด A ทุกคันรับประกัน warranty ให้ด้วยนะครับซื้อกับรถกับเป้สบายใจได้นะครับดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ของแถมก็มีให้ครบแบบนี้นะครับเบอร์นะครับ0947894848 add LINE ID เบอร์มาได้เลยนะครับตัวเตี้ยตัวสูงมีหมดเลยเกียร์ออโต้เกียร์ manual ก็มีนะครับมีทุกค่ายทุกแบรนด์ทุกแบบนะครับกระบะมือ2ที่นี่นะครับมาครบจบได้เลยนะครับหรืออยากได้รถอื่นๆนะครับดูในช่องเป้ได้เลยนะครับมีให้หมดครบที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะฟอร์จูเนอร์รถตู้มีให้ครบหมดเลยนะครับวันนี้ขอตัวนะครับลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วโทรมา add ไลน์มานะครับ0947894848นะครับขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
รถกำลังเตรียมปล่อยนะรถกำลังรอปล่อยเลยนะที่เห็นกับเรียนยาวๆเนี่ยรถกำลังรอปล่อยเลย
เข้าเรียน
จ๋าอยากเข้ามานะ